Gmail คุณเป็นแบบนี้ไหมคะ ทั้งเมลรก เมลเยอะ จัดการเท่าไหร่ก็ไม่เป็นระเบียบสักที เมลเก่าก็ยังไม่ได้เคลียร์ เมลใหม่ก็เด้งเข้ามาไม่หยุด ถ้าวันทำงานของคุณต้องเริ่มจากความวุ่นวายจากกล่องอีเมล มิมมี แปด trick ค่ะ ที่จะทำให้คุณจัดระเบียบอีเมลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในคลิปนี้ค่ะ หลายคนนะคะใช้ Gmail กันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ก็อาจจะไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ต่างๆที่ Gmail มีนะคะ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควรค่ะ อาจจะใช้แค่เป็นการรับส่งอีเมลหรือดูข้อมูลเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหากเรารู้เทคนิคหรือว่า trick ดีๆ แล้วก็ใช้ให้เป็นนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ไวขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ trick แรกกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการเคลียร์อีเมลที่ไม่ได้ใช้งานก่อนนะคะ โดยมาที่อีเมลนะคะ จากนั้นมาที่ช่องค้นหาอีเมลค่ะ จากนั้นพิมพ์คำสั่งเข้าไปนะคะ ซึ่งคำสั่งนะคะก็จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเราที่ต้องการจะค้นหาอีเมลเหล่านั้นให้แสดงผลขึ้นมาแล้วเราก็จะทำการลบออกไปนะคะ ในที่นี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพิมพ์เป็น older than one year larger สิบ เมก จากนั้นกด enter นะคะ ก็จะปรากฏว่าจะมีอีเมลนะคะที่ตรงตามคำสั่งของเรานะคะ ปรากฏขึ้นมานะคะ ก็คืออีเมลที่มีอายุหรือว่าการได้รับหรือส่งเนี่ยมากกว่า หนึ่ง ปี แล้วก็มีขนาดไฟล์นะคะ รวมอยู่ในอีเมลเนี่ย สิบ เมกขึ้นไปนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมา ถ้าเราต้องการลบข้อมูลอีเมลเหล่านี้นะคะ ก็จะทำการเลือกที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ติ๊กถูกนะคะ เราก็สามารถลบได้ทีเดียวเลยนะคะ หรือถ้าว่าเราอยากเก็บไว้บางอีเมลนะคะ อยากลบแค่บางอีเมลเท่านั้นนะคะ ก็สามารถเลือกเป็นแต่ละอีเมลแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ทำการกดลบนะคะ ที่รูปไอคอนถังขยะนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถที่จะใช้เป็นตัวกรองนะคะ ที่อยู่บริเวณช่องค้นหาอีเมลได้นะคะอ่าเราก็จะกดที่ตรงเครื่องหมายนี้นะคะ แล้วก็ทำการเลือกตามตัวเลือกที่ Gmail มีให้นะคะ อย่างเช่นตรงขนาดนะคะ ใหญ่กว่าอ่าสมมติว่าเราเป็น ยี่สิบ เมกนะคะ เราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลย ภายในระยะเวลากี่วันอ่าในที่นี้เราจะเคลียร์อีเมลที่มีอายุนะคะ นานมากแล้วนะคะ หรืออีเมลเก่านะคะ อาจจะใช้เป็น หนึ่ง ปีนะคะ นอกจากนี้เราก็สามารถเลือกข้อมูลตรงเวลาตรงนี้ได้นะคะ จะย้อนกลับไปได้ อาจจะตั้งแต่เดือนมกรานะคะ สองพันยี่สิบสี่ ค้นหาจากอีเมลทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลือกเมลที่มีเอกสารแนบด้วยนะคะะกดค้นหาก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ ตรงช่องค้นหาอีเมลเนี่ยก็จะปรากฏเป็นคำสั่งนะคะ ที่ตรงกับที่เราเลือกในช่อง Advanced Search เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะขึ้นมาแล้วก็ทำการเลือกที่จะลบอีเมลที่ต้องการได้เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูข้อมูลในอีเมลนั้นด้วยนะคะ ว่าเป็นข้อมูลสำคัญหรือว่าเป็นข้อมูลที่เราควรจะเก็บเอาไว้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้จริงๆแล้วมันอยู่มานานมากแล้ว แล้วมีขนาดใหญ่เปลืองพื้นที่อีเมลของเรานะคะ ก็ให้ลบออกไปดีกว่าค่ะเมลอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คืออีเมลโปรโมชั่นนะคะ หรือเมลแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการรับข้อมูลข่าวสารนะคะ เราก็สามารถทำการยกเลิกการติดตามได้ค่ะ โดยวิธีนี้ค่ะ ให้เราไปที่อีเมลนั้นๆนะคะ จากนั้นเนี่ยกดลงมาด้านล่างของอีเมล แล้วมองหาปุ่มยกเลิกการรับข้อมูลข่าวสารนะคะ หรือ unsubscribe กด Save ค่ะ จากนั้นเว็บไซต์ก็จะแจ้งเตือนนะคะ ว่าเราทำการยกเลิกการติดตามเรียบร้อยแล้วค่ะ trick ที่สองนะคะ การสร้างป้ายกำกับค่ะ การสร้างป้ายกำกับนะคะ ก็จะช่วยทำให้เรานะคะ แยกหมวดหมู่ของอีเมลนะคะ ที่มีอยู่เยอะๆใน inbox ของเราเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ลองมาดูวิธีการทำนะคะ ก็มาที่อีเมลของเรานะคะ มองที่แถบด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีคำว่าป้ายกำกับ แล้วก็มีเครื่องหมายบวกอยู่นะคะทำการกดสร้างป้ายกำกับค่ะ จากนั้นจะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ ให้เราตั้งชื่อป้ายกำกับใหม่นี้นะคะ อาจจะตั้งเป็นชื่อ Product เป็นชื่อ Project นะคะ หรือว่าเป็นชื่อเกี่ยวกับทีมงานอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องก็ได้นะคะ มิมจะตั้งเป็นชื่อ Product อ่า B นะคะ จากนั้นกดสร้างค่ะ ป้าย Product B มาแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการแก้ไขเพิ่มเติมอย่างเช่นแก้ไขสีป้ายกำกับนะคะ ก็คลิกที่จุดสามจุดนะคะ แล้วก็ทำการเลือกสีป้ายกำกับที่เราต้องการได้เลยนะคะ มิมก็จะเลือกเป็นสีส้มนะคะอ่ะตอนนี้ป้าย Product B เนี่ยนะคะ ก็จะติดเป็นป้ายสีส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นถ้าเราต้องการติดป้ายกำกับในอีเมลนะคะทำยังไงได้บ้างค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ วิธีแรกเรามาเลือกที่อีเมลที่เราต้องการติดป้ายกำกับนะคะ อย่างเช่นในที่นี้มิมเลือกเป็นอีเมลนี้นะคะอ่ะวิธีแรกเราจะทำการคลิกขวาค่ะ จะมีชื่อว่าติดป้ายกำกับนะคะ จากนั้นก็เลือกเป็น Product B ตอนนี้นะคะอีเมลเนี้ยก็จะติดป้ายกำกับเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากวิธีคลิกขวาเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็คือเข้าไปที่อีเมลนั้น สมมติว่ามิมเข้ามาที่อีเมลนี้อีกครั้งหนึ่งทำการเลือกตรงตัวเลือกข้างบนนะคะ เป็นไอคอนชื่อว่าป้ายกำกับนะคะ ก็มาคลิกเลือกตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ เลือก Product B อ่ะก็จะเห็นว่าอีเมลนี้นะคะ ก็ติดป้ายกำกับ Product B เรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าสมมติว่าเราต้องการติดป้ายกำกับนี้นะคะ ในอีเมลของผู้ส่งเนี้ยพร้อมกันนะคะ ในครั้งเดียวทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็เอาอีเมลของผู้ส่งนะคะ มาใส่ตรงช่องค้นหาอีเมลตรงนี้นะคะ จากนั้นกดค้นหาค่ะอ่ะก็จะปรากฏเป็นผู้ส่งรายนี้นะคะ แล้วก็อีเมลทั้งหมดนะคะขึ้นมา จากนั้นกดเลือกทั้งหมดตรงช่องด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็ติดป้ายกำกับ Product B กดเลือกใช้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ทุกอีเมลที่ส่งจากผู้ส่งรายนี้นะคะ ก็จะถูกติดป้ายกำกับว่า Product B ทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วถ้าเราต้องการดูข้อมูลเกี่ยวกับป้ายกำกับนี้นะคะ ก็สามารถมาดูรายละเอียดนะคะ ในป้ายกำกับนี้จากแถบด้านซ้ายได้นะคะ ทุกอีเมลนะคะ ที่ติดป้ายกำกับเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์นี้เรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าสมมติว่าในอนาคตนะคะ อีเมลใหม่จากผู้ส่งรายนี้นะคะ เข้ามาแล้วเราต้องการติดป้ายกำกับเป็น Product B โดยอัตโนมัติไปที่อีเมล กดจุดสามจุดด้านบนค่ะทำการกรองข้อความคล้ายแบบนี้ จากนั้นเลือกสร้างตัวกรองอ่าแล้วก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ เราก็มาเลือกที่ตัวเลือกนี้ค่ะ ใช้ป้ายกำกับนี้นะคะ ก็เลือกป้ายกำกับที่เป็นว่า Product B แล้วเราก็มาเลือกตัวนี้นะคะ ติ๊กช่องสุดท้ายนะคะ ชื่อว่าใช้ตัวกรองกับการสนทนาที่ตรงกับเงื่อนไขด้วย ก็คืออีเมลใหม่ที่เข้ามาครั้งต่อไปใน inbox ของเรานะคะ จะถูกติดป้ายกำกับชื่อว่า Product B โดยอัตโนมัติเลยนะคะ กดสร้างตัวกรองเพียงเท่านี้นะคะ อีเมลของเรานะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่มากขึ้นนะคะทำให้เราใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็ค้นหาสะดวกมากขึ้นด้วยค่ะ ทริคที่สามค่ะ การติดดาวนะคะ เพื่อให้รู้ว่าอีเมลไหนสำคัญค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าการติดดาวทำยังไงได้บ้างค่ะ มาที่อีเมลของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็มาที่การตั้งค่าก่อนนะคะ แล้วก็กดที่การตั้งค่าทั้งหมดค่ะ จากนั้นทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะเราจะเห็นเป็น section ชื่อว่าดาวนั่นเองนะคะ หลายๆคนที่ใช้ Gmail นะคะ ก็อาจจะพอทราบนะคะว่าอีเมลเนี่ยเราติดดาวได้นะคะ แต่ไม่รู้ค่ะ ดาวจริงๆแล้วมันมีหลายสีให้เราเลือกใช้ได้มากเลยนะคะ เพื่อที่บางทีนะคะ เราจะได้ติดดาวนะคะ หรือว่าติดไอคอนเนี่ยให้มันแตกต่างตามความเร่งด่วนของอีเมล หรือประเภทของอีเมลนั่นเองค่ะในที่นี้นะคะ ถ้าเรา เลือกเป็นสีดาวนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกสีของดาวได้นะคะ หรืออาจจะสลับเป็นการใช้เครื่องหมายอะไรต่างๆนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ในที่นี้นะคะ มิมก็จะเลือกเป็นดาวสีเหลืองนะคะ ดาวสีฟ้านะคะ เป็นไอคอน ติ๊กถูกนะคะ สีเขียวนะคะ แล้วเป็นเครื่องหมายตกใจนะคะสีเหลือง จากนั้นต้องทำการกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการติดดาวนะคะ ให้อีเมลก็ให้มาที่หน้า inbox นะคะ อย่างเช่น อีเมลนี้นะคะ มิมต้องการติดดาว กดครั้งเดียวนะคะ ก็จะติดดาวเป็นสีเหลือง แต่ว่าถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าอีเมลนี้นะคะ เป็นอีเมลที่เร่งด่วนมากเลยนะคะ เราก็สามารถกดซ้ำๆได้นะคะ ให้อีเมลเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆ หรือไอคอนอื่นๆได้นะคะ จากตัวอย่างนี้อาจจะเป็นใส่เป็นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองนะคะ หรือถัดมานะคะ อาจจะเป็นอีเมลอีกประเภทหนึ่งนะคะ เราต้องการติดไว้นะคะว่าตรงนี้เราทำการเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถทำการเลือกเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่หลายคนใช้ Gmail อาจจะไม่รู้ค่ะทริคที่สี่ค่ะ Multiple Inbox นะคะ แบ่งโซนเมลสำคัญเพื่อการทำงานที่ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้ Inbox ของเรานะคะ อาจจะมีทั้งป้ายกำกับหลากหลายสีสันนะคะ มีการติดดาวต่างๆด้วย แต่เพื่อทำให้เราสามารถแยกแยะอีเมลนะคะ เพื่อดูว่าอีเมลไหนต้องทำนะคะ หรือว่าต้องมีการติดตามยังไงเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์ Multiple Inbox เพื่อการทำงานที่ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะโดยวิธีการทำนะคะ ก็ต้องเริ่มจากการตั้งค่าก่อนค่ะ ให้มาที่กล่องอีเมลของเรานะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงรูปฟันเฟืองนะคะ หรือว่าการตั้งค่า กดดูการตั้งค่าทั้งหมดค่ะ มาเลือกตรงแถบกล่องจดหมาย ตรงประเภทกล่องจดหมายนะคะ ให้เลือกเป็นกล่องจดหมายหลายกล่องค่ะ หรือว่า multiple inbox นะคะ ที่แจ้งไป แล้วก็ทำการนะคะตั้งเป็นข้อมูลนะคะ หรือว่าชื่อของป้ายกำกับที่เราต้องการนะคะ มิมก็จะตั้งเป็นป้ายกำกับ to do นะคะ ป้ายกำกับ follow up ป้ายกำกับ waiting นะคะ แล้วก็มาเลือกว่าตำแหน่งกล่อง multiple inbox เนี่ยเราต้องการให้มันโชว์ด้านไหน ตรงนี้มิมจะเลือกเป็นด้านขวานะคะ แล้วเราทำการกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้หน้า inbox ของมิมนะคะ จะมีตัวโซน multiple inbox นะคะ ปรากฏด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามชื่อที่มิมตั้งไว้ ต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเอาอีเมลเนี่ยมาอยู่ในโซนต่างๆเนี่ยเราจะทำยังไง ก่อนที่เราจะลากเข้าไปสู่กล่องแต่ละกล่องได้นะคะ เราต้องมาสร้างป้ายกำกับก่อนนะคะ ตามชื่อแบบนี้เลยนะคะ มิมก็มาสร้างป้ายกำกับค่ะ ชื่อ to do นะคะ ป้ายกำกับชื่อ follow up ค่ะ ป้ายกำกับชื่อ waiting ค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะคะ ก็คืออีเมลที่เราจะต้องติดตามอาจจะเป็นสีอ่อนหน่อยนะคะ สีฟ้าอีเมลที่เราจะต้องมีการ to do นะคะ หรือว่ารีบทำนะคะ ก็อาจจะใส่เป็นสีแดงๆ ส้มๆ หน่อยนะคะ หรือ waiting เพิ่มเติม มิมก็จะเลือกเป็นสีอ่อนๆหน่อยตอนนี้นะคะเราก็ตั้งป้ายกำกับเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็แค่ไปติดป้ายกำกับให้อีเมลนะคะ อย่างเช่นอีเมลนี้นะคะ มิมจะติดป้ายกำกับว่าเป็นอีเมลที่เราจะต้องทำการติดตามนะคะ มิมก็เลือกเป็น follow up อ่าอีเมลนี้ด้วยค่ะ ก็ติดป้ายกำกับเป็น follow up อ่าหรือบางอีเมลที่จะต้องมีการทำนะคะ หรือว่าต้องต้องรีบทำอย่างมากเลยนะคะ อย่างเช่นเป็นอีเมลนี้ มิมก็จะคลิกขวา แล้วทำการติดป้ายกำกับนะคะ เป็น to do อ่าตอนนี้ป้ายกำกับเป็น to do แล้วนะคะ รวมไปถึงอีเมลนี้เป็น to do ก็ติดป้ายกำกับตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ว่าอีเมลไหนนะคะ เราต้องรีบทำนะคะ เพื่อให้งานของเราเสร็จอ่าบางอีเมล เราจะใส่เป็น waiting นะคะ ก็เลือกเป็น waiting ได้นะคะ ตอนนี้ก็รอสักพักนะคะ เห็นไหมคะ ด้านขวามือนะคะ เป็นกล่องจดหมายหลายกล่องเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มมีรายละเอียดของแต่ละอีเมลนะคะ โชว์ของแต่ละโซนเรียบร้อยแล้วนะคะะก็จะมีเครื่องหมายลูกศร สามารถกดดูนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ เราก็จะสามารถเรียงความสำคัญของแต่ละอีเมลนะคะ ว่าเราควรจะทำงานอีเมลไหนก่อน ควรเคลียร์งานไหน หรืออีเมลไหนที่รอข้อมูลจากคนอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราทำงานง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเลยค่ะ ทริคที่ ห้า ค่ะ Keyboard Shortcut คีย์ลัดจัดการเมลได้ไวมากขึ้นค่ะ Gmail นะคะ มีคีย์ลัดมากมายเลยนะคะ ที่จะช่วยให้ผู้ใช้งานค่ะ สามารถจัดการอีเมลได้ไวมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวมิมจะลองมายกตัวอย่างคีย์ลัดที่ใช้ในการจัดการเมลนะคะ ก็มาที่ตัวกล่องจดหมายของเรานะคะ แล้วไปที่อีเมลนะคะ ที่เราต้องการจัดเก็บนะคะ เดี๋ยวมิมจะยกตัวอย่างเป็นการใช้คีย์ลัดตัว E ก่อนนะคะ แทนการจัดเก็บอีเมลนะคะ ก็ทำการติ๊กถูกนะคะที่อีเมลที่เราต้องการจัดเก็บค่ะ จากนั้นกดคีย์ลัด E นะคะ จะเห็นว่าจะมีการจัดเก็บอีเมลที่เราเลือกเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วอีเมลเหล่านั้นไปถูกจัดเก็บไว้ที่ไหนนะคะ มันจะถูกจัดเก็บไว้ที่กล่องอีเมลทั้งหมดตรงนี้นะคะ การจัดเก็บอีเมลค่ะ มันจะเป็นการจัดเก็บโดยที่ไม่ได้ถูกลบออกไปจากอีเมลของเรานะคะ เพื่อที่ว่าวันหนึ่งถ้าเราต้องการดูข้อมูลนะคะ เราก็กลับมาดูได้ เพียงแต่ว่าเรานะคะ ไม่ต้องการให้มันเนี่ยโชว์อยู่ในหน้า inbox ของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คีย์ลัดที่สองค่ะ ก็เป็นคีย์ลัดตัวเครื่องหมาย sharp นะคะ หรือว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้แทนการ delete นะคะ หรือการลบอีเมลนั่นเองค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะไปที่อีเมลที่เราต้องการลบนะคะ มิมอาจจะเลือกสักประมาณ สาม อีเมลนะคะ ก็คือทำการติ๊กถูกนะคะ ที่อีเมลที่เราต้องการลบ จากนั้นกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหรือ sharp เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะ อีเมลที่เรากดลบนะคะ ก็จะถูกลบออกไปจากหน้า inbox เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ คีย์ลัดตัว R นะคะ จะแทนการ reply นะคะ หรือการตอบอีเมลนั่นเองนะคะ ถ้าเราต้องการตอบอีเมล สมมติว่ามิมต้องการตอบอีเมลนี้นะคะ มิมก็เลือกอีเมลนี้เข้าไป กดคีย์ลัดตัว R เพียงเท่านี้นะคะ กล่องที่สำหรับให้เราเขียนอีเมลตอบกลับนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาค่ะ คีย์ลัดต่อไปนะคะ ก็คือตัว L นะคะ ก็คือเป็นการติด label นะคะ เราก็ทำการนะคะ เลือกอีเมลที่เราต้องการติด label หรือติดป้ายกำกับนะคะ ก็ไปติ๊กถูกอีเมลที่ต้องการติดป้ายกำกับนะคะ จากนั้นคลิกตัว L นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ หน้าต่างสำหรับการติดป้ายกำกับก็จะมาปรากฏให้เราได้เลือกใช้ได้ค่ะ ส่วนคีย์ลัดอีกตัวนะคะ ก็คือคีย์ลัด จี ไอ นะคะ เราจะใช้แทนการกลับไปที่หน้า inbox ของอีเมลของเรานะคะ บางทีเราใช้อีเมลอยู่นะคะ แล้วเราก็อยู่ในหน้าที่อาจจะเป็นตัวเนื้อหาอะไรต่างๆนะคะ เราเราต้องการกลับไปหน้า inbox เราก็สามารถใช้คีย์ลัดตัว จี ไอ ตรงนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะกลับมาหน้าแรกของ inbox ของ Gmail เราได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ สำหรับตัวคีย์ลัดนะคะ บางคนอาจจะใช้ไม่ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะใช้ได้อยู่แล้ว อันนี้บางทีก็ขึ้นอยู่กับตัวค่าเริ่มต้นของการตั้งค่าอีเมลของเรานะคะ แต่ถ้าหลายคนนะคะ หรือใครที่ยังใช้ไม่ได้เนี่ย ก็สามารถตั้งค่าได้โดยมาที่รูปฟันเฟืองนะคะ กดดูการตั้งค่าทั้งหมดนะคะ ตรงเมนูทั่วไปให้ทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราจะเห็นเป็นฟีเจอร์แป้นพิมพ์ลัดนะคะ ให้ทำการเปิดแป้นพิมพ์ลัดนะคะ แล้วก็ทำการกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ทุกคนก็จะสามารถใช้คีย์ลัดได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะสำหรับคีย์ลัดอื่นๆนะคะ Gmail มีอีกหลากหลายคีย์ลัดให้เราได้เอาไปใช้งานในการใช้จัดการอีเมลนะคะ เดี๋ยวยังไงมิมจะรวบรวมนะคะ คีย์ลัดให้ทุกคนได้ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ ทริคที่หกค่ะ Email Template ในกรณีที่เราจะต้องมีการส่งเมลนะคะ ในรูปแบบเดิมๆ ข้อความเดิมๆ ซ้ำๆเนี่ย ฟีเจอร์นี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้เร็วมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่า Email Template นี้ใช้ยังไงนะคะ ก็มาที่กล่องจดหมายของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเหมือนเราจะเขียนอีเมลทั่วไปเลยนะคะอ่ะก็เขียนชื่อเรื่องนะคะ สมมติว่าเป็นอีเมลขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการ ก็เขียนอีเมลที่เราต้องการใส่ข้อมูลเข้าไปนะคะ เป็นอีเมลซ้ำๆนะคะ ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ที่มาใช้บริการหน้าร้านของเราอ่าสมมติว่ามิมตั้งเป็นข้อมูลประมาณนี้ไว้นะคะ แล้วก็จะทำการส่งอีเมลออกไปนะคะ จากนั้นให้ทุกคนมาที่ตัวเลือกเพิ่มเติมนะคะ หรือจุดสามจุดที่อยู่ด้านล่างนะคะทำการเลือกเทมเพลตนะคะ ก็จะมีหน้าต่างออกมานะคะ ให้เราเลือกเป็นบันทึกร่างจดหมายเป็นเทมเพลตนะคะ เลือกบันทึกเป็นเทมเพลตใหม่ จากนั้นเราก็ใส่เป็นข้อมูลไว้นะคะ ว่าชื่อของเทมเพลตใหม่นี้นะคะ เราจะใช้ชื่อว่าอย่างไรนะคะ ในตรงนี้นะคะ มิมจะใช้เป็นขอบคุณที่ใช้บริการนะคะก็ทำการกดบันทึก ดังนั้นเวลาที่เราจะใช้งานในอีเมลฉบับถัดไปนะคะ เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็เหมือนเราจะส่งอีเมลทั่วไปเลยค่ะ ก็มากดเขียนอีเมลนะคะ หน้าต่างอีเมลก็จะขึ้นมาแทนที่เราจะต้องพิมพ์ข้อความเดิมซ้ำๆนะคะ เราก็ทำการเลือกตรงจุดสามจุดตรงนี้นะคะ เลือกเทมเพลตแล้วก็สามารถเลือกที่เทมเพลตขอบคุณที่ใช้บริการได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เนื้อหาของอีเมลนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาทันทีโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์รูปแบบเดิมๆนะคะ แต่เราจะต้องมีการกดชื่อผู้รับเพิ่มเข้ามาในช่องจดหมายนั่นเองค่ะสำหรับฟีเจอร์เทมเพลตนะคะ หลายๆคนอาจจะยังใช้ไม่ได้ ก็ยังไงไปดูที่การตั้งค่าของอีเมลของเราก่อนได้เลยนะคะ มาที่เครื่องหมายรูปฟันเฟืองนะคะ ดูการตั้งค่าทั้งหมดค่ะ ในแถบด้านบนนะคะ ให้เราเลือกไปที่ขั้นสูง จากนั้นนะคะ เลื่อนลงมาเลือกดูตรงชื่อว่าเทมเพลตนะคะ แล้วก็ทำการเปิดการใช้งานค่ะ แล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลง เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์เทมเพลตได้แล้วค่ะ ทริคที่ เจ็ด ค่ะ การตั้งเวลาส่งอีเมลนะคะ แล้วก็การกำหนดการยกเลิกการส่งอีเมลค่ะ โดยวิธีการทำนะคะ เราจะทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ การที่เราจะตั้งเวลาส่งอีเมลนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่า Gmail เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งเวลาส่งอีเมลได้นะคะ มิมจะทำการเปิดการสร้างข้อความใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วอาจจะเลือกเป็นเทมเพลตที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่เนาะ เทมเพลต ขอบคุณที่ใช้บริการ อ่ะ มิมจะส่งให้ อ่ะ อย่างเช่น คุณชื่อคนนี้นะคะ อ่ะ จากนั้นค่ะ ทุกคนให้ลองมาดูตรงปุ่มเครื่องหมายส่งนะคะ สีฟ้าๆด้านล่าง มันจะมีลูกศรชี้ลงนะคะ ก็คือตัวเลือกการส่งเพิ่มเติม เราสามารถที่จะเลือกเพื่อกดกำหนดเวลาส่งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้บ่ายนะคะ หรือจะสามารถกำหนดเองได้ด้วยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถส่งอีเมลตามเวลาที่เราต้องการได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เวลาที่เราส่งอีเมลนะคะ อาจจะมีบางครั้งค่ะ ที่เราส่งไปแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการยกเลิกการส่งนะคะ แต่รู้หรือไม่คะว่าการยกเลิกการส่งเราสามารถกำหนดเวลาได้ด้วยนะคะ โดยให้เราค่ะไปที่ การตั้งค่านะคะก็คือรูปเครื่องหมายฟันเฟืองนะคะ ดูการตั้งค่าทั้งหมดค่ะ จากนั้นนะคะตรงแถบทั่วไปนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะคะ จะมีตัวเลือกว่ายกเลิกการส่งนะคะ ระยะเวลาการยกเลิกการส่งอีเมลนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ ห้า วินาที สิบ วินาที ไปจนถึง สามสิบ วินาทีเลยนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะขยายระยะเวลาการยกเลิกการส่งอีเมลนะคะ ก็สามารถเลือกเป็นที่ สามสิบ วินาทีได้ค่ะ จากนั้นก็กดการบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราสามารถที่จะทำการกดยกเลิกการส่งอีเมลได้นะคะ สมมติว่ามิมจะมีการส่งอีเมลนะคะ ก็สร้างอีเมลเหมือนเมื่อสักครู่นะคะ กด template ค่ะ หรือว่าเนื้อหาอีเมลที่เราต้องการนะคะ แล้วก็คัดเลือกผู้ส่งนะคะ แล้วตอนที่เราส่งนะคะ กดเครื่องหมายส่งเนี่ย จะเห็นว่าด้านซ้ายนะคะ จะมีแถบคำว่าส่งข้อความแล้ว แต่เราสามารถเลิกทำได้นะคะ ตรงนี้มันก็จะค้างอยู่ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ ตามที่เราได้กดตั้งค่าไว้ค่ะ ทริคที่ แปด ค่ะ การตอบกลับอีเมลอัตโนมัตินะคะ ในกรณีที่บางทีนะคะ เราลาป่วยนะคะ ลาพักร้อน ลาหยุดนะคะ หรืออาจจะติดธุระอย่างอื่น ทำให้เรานะคะ ไม่สามารถที่จะตอบกลับอีเมล คนที่ส่งอีเมลมาหาเราได้ทันทีนะคะ ดังนั้นเนี่ย การที่จะใช้ฟีเจอร์ Auto Reply หรือตอบกลับเมลอัตโนมัตินะคะ ก็จะช่วยทำให้เรานะคะ ดูทำงานได้โปรขึ้นค่ะ ซึ่งวิธีการตั้งค่าทำยังไงได้บ้างนะคะ เราก็มาที่การตั้งค่าของ Gmail ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาดูตรงการช่วยตอบกลับอีเมลอัตโนมัตินะคะ ทำการเปิดการใช้งานค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เลือกช่วงเวลาที่เราต้องการให้อีเมลตอบกลับอัตโนมัตินี้ทำงานนะคะ อย่างเช่นในที่นี้มิมอาจจะไม่อยู่ออฟฟิศนะคะ ในวันที่ ห้า นะคะ มิถุนาถึงวันที่ สิบ มิถุนาค่ะ ก็เลือก แล้วก็ใส่ชื่อเรื่องนะคะ หรือว่าหัวข้ออีเมลนะคะ ใส่ข้อความเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ทำการกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ อีเมลที่ส่งมาหาเราในช่วงเวลาที่เราตั้งค่าไว้ ก็จะได้รับอีเมลตอบกลับอัตโนมัติจากเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริคที่มิมมาแนะนำในคลิปนี้ หวังว่าทริคต่างๆนะคะ จะช่วยให้ทุกท่านค่ะ จัดการอีเมลได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น และรู้สึกสนุกกับการใช้ Gmail มากขึ้นนะคะ หรือใครมีทริคอื่นๆในการใช้ Gmail อยากจะแชร์ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือใครที่ยังไม่ได้ลองใช้ดูคลิปนี้แล้วลองทำตามกันดูนะคะ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็มาอัปเดตกันได้ค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Readyplanet ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ